สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา หกห้าเก้าเก้า นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง ช่วงนี้คุณมีเทพองค์ไหนคุ้มครองดูแลอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นเทพฮินดูนะคะ อาจารย์นำหินสามก้อนนะคะ มาให้คุณเลือก นี่คือหินก้อนที่หนึ่งนะคะ ก้อนที่สอง และก้อนที่สาม คุณลองทำสมาธินะคะ แล้วก็เลือกดูว่าในช่วงเวลานี้ เทพฮินดูองค์ไหนจะเข้ามาประทานพร ประทานความสำเร็จ โชคลาภ มาให้การคุ้มครองช่วยเหลือคุณคุณเลือกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อาจารย์ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกหินก้อนที่หนึ่งค่ะ พระแม่ทุรคาเทวีค่ะ ช่วงนี้นะคะ พระแม่ทุรคาเทวีจะเข้ามาประทานพรและให้ความช่วยเหลือแก่คุณค่ะ ทางด้านความกล้าหาญ การเอาชนะอุปสรรค และความสำเร็จในชีวิต คุณโชคดีมากเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกหินก้อนที่หนึ่งนะคะ พระแม่ทุรคาจะปกป้องคุ้มครอง ทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย พลังงาน อำนาจ ในการที่จะช่วยเหลือให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคง ถ้าคุณมีปัญหาด้านสุขภาพ สุขภาพคุณจะดีขึ้นค่ะ และได้รับชัยชนะเหนือศัตรู ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาทางด้านอาชีพการงานนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะค่ะ พระแม่ทุรคาจะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะในเรื่องต่างๆได้ และยังช่วยเสริมสร้างความกล้าหาญและพลังใจให้แก่คุณ ให้เข้มแข็งแข็งกล้า สามารถเผชิญปัญหาต่างๆได้ ทางด้านโชคลาภนั้นพระแม่ทุรคานะคะ จะช่วยให้คุณสำเร็จทางด้านในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ แล้วก็ชีวิตส่วนตัว สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ ความไม่ยุติธรรม อยุติธรรมต่างๆ คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับมา ด้วยอำนาจของพระแม่บุรคา ในการปกป้องรักษาคุ้มครอง ให้คุณปลอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่ธุรคาและพลังของไพ่ใบนี้ ช่วยเปลี่ยนแปลงให้คุณมีพละกำลังในการต่อสู้ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ กับการที่คุณมีเทพศักดิ์สิทธิ์ เทพฮินดูองค์นี้ ประทานพร ปกปักรักษาและคุ้มครองค่ะ สำหรับท่านที่เลือกหินก้อนที่สองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเทพฮินดูองค์ใด ที่จะมาคุ้มครองประทานพรให้กับคุณนะคะ คุณได้ไพ่ภูมิค่ะ หรือพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีนะคะ เป็นเทพีแห่งแผ่นดินในศาสนาพุทธของเราค่ะ และของทางฮินดูด้วย สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นแม่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง เรารู้จักกันดีค่ะ ในพระแม่ธรณีบีบมวยผม ในชาวไทยเรานิยมกราบไหว้พระแม่นะคะ เพราะพระแม่เป็นผู้พัดพาเหล่ามารร้ายทั้งหลายนะคะ ออกไปเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกถึงบุญกุศลที่ท่านได้อุทิศมาทั้งหมด พระแม่ธรณีค่ะ ช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ การค้าขาย การทำมาหากิน การตั้งรกราก และปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์นั้นจะเกิดจากการอธิษฐานที่คุณจะขอพร ให้พืชผลเจริญงอกงาม สำหรับท่านที่ทำมาหากินเป็นเกษตรกรนะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ จะดีมาก คุณโชคดีมากเลยค่ะ ท่านที่เลือกหินก้อนที่สอง การค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีกำไร การทำมาหากินสะดวกคล่องตัว การตั้งรกราก การย้ายที่อยู่ การก่อสร้างเป็นไปอย่างราบรื่น การซื้อขายบ้านก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ พระแม่ธรณีจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและปัญหาอุปสรรคต่างๆออกไปจากชีวิตคุณ คุณโชคดีมากเลยค่ะ ที่มีพระแม่ธรณีเป็นเทพประทานพรและให้การคุ้มครองดูแลปกปักรักษาคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ สำหรับท่านที่เลือกหินก้อนที่สามนะคะ ดูกันค่ะ ท่านมีเทพฮินดูองค์ใด ปกปักรักษาคุ้มครองประทานพรให้อยู่ณช่วงเวลานี้ หนุมานค่ะ หนุมานนะคะจะประทานพรให้กับท่านในด้านความคงกระพันแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม โชคลาภและอำนาจบารมี คุณจะชนะปัญหาอุปสรรคในชีวิตทางด้านหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนคุณค่ะ ด้านคงกระพันชาตรีนะคะ ก็คือจะช่วยคุ้มครองให้ร่างกายคุณสุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะ เรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัย จะช่วยในเรื่องของการป้องกันภัยจากศัตรูและสิ่งชั่วร้าย เหมาะสำหรับ จะดีมากๆอะค่ะสำหรับผู้ที่เดินทางไกลอยู่ตลอดเวลานะคะ เซลล์หรือเจ้าของธุรกิจที่จะต้องเดินทางไกลไป negotiate ต่อรองนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการขยายกิจการอาชีพการงาน ด้านเมตตามหานิยมค่ะ ผู้บูชานะคะ มักจะได้รับเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ของผู้คนที่ได้พบเห็น คุณจะไปที่ใดคุณจะได้รับการสนับสนุนค่ะ ด้านวาสนานะคะ หนุมานจะช่วยให้คุณมีความว่องไวคล่องแคล่ว ซึ่งจะช่วยดึงดูดโอกาสดีๆ และนำโชคลาภมาให้แก่คุณ ด้านอำนาจบารมีค่ะ อย่างที่คุณรู้ หนุมานนั้นมีความยิ่งใหญ่เหลือเกิน และพลังที่ยิ่งใหญ่ จึงช่วยสร้างความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน ทำให้ผู้บูชากล้าเผชิญ และเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ อาจารย์คิดว่าหลายท่านก็คงทราบดีว่า หนุมานคือปางอวตารของพระศิวะ ที่ลงมาเพื่อช่วย พระราม ซึ่งเป็นอวตารของพระนารายณ์ คุณคนที่เลือกหินก้อนที่สาม คุณโชคดีมากค่ะ ขอให้หนุมานประทานพรและคุ้มครองคุณ ให้สมปรารถนาในทุกสิ่ง อาจารย์ก็ฝากให้กับคนที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปอาจารย์ในครั้งนี้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจ อยากจะตรวจสอบดวงชะตากับอาจารย์ ก็สามารถแอดที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ